ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้ามีและยูทูบช่องอีสานบ้านก็ยังร่วมด้วยพ่อหำแล้วสิมาคู่ปี บ้าวมนตรีบ้าวสุตาปาตั้งนะครับเนาะคุณพ่อสวัยบ้าวคำของเฮา กับหวยที่ยาหลายที่สุดในโลกแต่ว่า มาลงแต่ยังโมงครับสองโมงเช้าพี่น้อง มาลงสองโมงเช้า กัดด่าง กัดด่างหมายเด็ด หมายเด็ดกัดด่างสิตึกแหแต่ว่าสองโมงเช้าเท่าเย็นนี้บ่ทันได้ลงพ่อด่างพี่น้อง บ่ทันได้ลงพ่อแห โอ้ยบ้ามีดนั่งอยู่นี่เหงื่อยังไหลนะครับพี่น้องนะ เอาเข้ามา บอกมาจ้า ตีชมกันได้ เดี๋ยวบ้ามีตั้งกล้องก่อน อืม
มีปลาบ่
ว่าสิมีปลาบ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องจังไดล่ะแป๊บเดียวพี่น้องผม อ่า โอ้ยได้การไว้ตั้งข้างไอ้นี่ บ้าวผู้ทอดในตั้งแดนสวัสดีครับบ้าวมี คุณโตโน่ ว่าถ้าได้ล่องพ่อแหอยู่บ้าวโตโน่
ลงตะคน
ลงตะคนสุดปัง เอาในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดเบิ่งเอาเด้อครับเด้อมันยากซ้ำได้สิกินปลาธรรมชาตินี่ ก็ซ้ำสิกินอยู่สามันก็ง่ายยุ่นแล้วพี่น้อง เอา ฝากไลค์ฝากแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ได้
ขึ้นมาพูดอย่างนี้เป็นประตอง ขึ้นมาบ่อนแล้วพูดลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีหาหมองตั้งให้ไหม โอ้ยเมื่อยเด้อ ผมว่าสิไปอ้อยหนูต่อดิครับผมพี่น้องครับสวัสดีเอา กับการมือเศร้านี่ตั้งสองโมงเช้าพี่น้อง ตั้งสองโมงเช้าเท่าเย็นนี่ยังว่าท่านได้ตึงแหพ่อด่างอยู่เพราะว่าพ่อผืนอยู่ พี่น้องเบิ้งเด้อ เบิ้งรอบๆว่าอ่า ผักหลายบ่ผักเกษตรหลายบ่ พูนเอาขึ้นบ่ทันแล้วตั้งมือเช้านี่เบิ้งเอาแมนเบิดหมู่นี่ นี่เอาขึ้นมา กองเป็นภูเขาเล่ากา
ก็แม่นแล้วคันบ่แตก
โอ้ยตายหมู่นี่แม่นเบิดพี่น้อง ตั้งมือเช้าพี่น้องผมเอา เบิ่งกันต่อ
ทางล่างหูขึ้นมาเรื่อย
อืม คือคือพี่น้องผมแนวนี่ตั้งกล้องท้ายกันเลยที่เดียวเชี่ยวเนาะครับเนาะ อืม
ดีมาทางนี้เด้อ ก็ถือเด้เดี๋ยวไปก็เกี่ยวเนี่ย
เขามาแล้วก็ฝากจิตฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ อืมสิอ่านคอมเมนต์ได้ยังไงล่ะคันอยู่นี่
แกนดีแค่หมอกันอยู่จังซี่ หามาฟัน หาคนมาแบ่ง
สวัสดีครับคุณกฤษณา คุณกฤษณาสวัสดีครับ คุณสุริยันมันหมานครับผมคุณพี่ที่ไอ คุณพี่อาที่บ่นี่สวัสดีครับป๋าคือหลายเสีย มีแต่หยา บ้าวมี่ได้มากไหมครับมันหมานครับ บ้าวเสี่ยมอีสาน คุณกฤษณายังติดตามผู้เก่าขอบคุณหลายๆคุณกฤษณานี่จำได้อยู่แล้วครับอ่า เอฟ ซี ตะหลักร้อย คุณเชียนหาแนว หากินปลาเนี่ยอาทิตย์ ได้เวลากิน ตะหนูหลายว่าสั่นโอ้ยกะสิหาคือเก่าแล้วอ้าวคุณคุณไทยเนาะครับมันหมานครับอ้าย คุณเอ็มบ้าผู้ไทยต้มต้ม ไอ้บุญหลายบ้าวมีมุดน้ำได้บ่มุดน้ำได้โดนบ่บ้าวมีเคยว่ายความหัวอยู่ได้พี่น้องประมาณยี่สิบกว่าเมตร เอาบ้าวพงบ้าวเหลิมตัวนี้ อยู่ไสครับนี่ไอ้บุญมีขากานี่เบื้องบ้าวมันตี
เสียงโทรศัพท์ไปลงสุธา เสียงโทรศัพท์
อยู่อ่าทางเขาหน้าบ้าวเบีย นุ่มเหลิม
มันถือ
โอนเงินมาซื้อเรากินได้นี่
เบื้องเบื้องผู้ใดนี่เริ่ม อันนี้ผู้ใดพี่น้องนี่ เห็นเขาเจ้าลง เอานุ่มต่อบอกโอนเงินมาซื้อเราแน่ว่าสั่นนุ่มเหลิม โอนเงินมาซื้อเราแน่ คุณรัตติชัย เอฟ ซี จากพนมไพรขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋ออ๋อครับ เอาบักสองซาเอามาครับเอามา
ขนาดนี้นะข้อแห้งอยู่วะยังข้อเหนียวอยู่วะ
คุณหยัง คุณรถ ไถสมซิ่ง บักกวากใส่หัวมันแน่ว่าสั่นตายแล้วนุ่มตัว นี่ นะครับเนาะเอาคุณแม่บอกสิลงเจ้ามุดน้ำได้เลิกบ่แม่ลองมึงเนี่ย นั่นก็ล่าปลาบืดบ่อยากแล้วมีมนต์คือภาสังนี่ตัวใหญ่ อืม นั่น มันบรรลุเคยคือมักลงคักแท้
จักท่วมเลย
เคยบ่จัก
อืม
เคยบ่จัก
ว่าแล้ววันเดี๋ยวลงแล้วก็ได้กินผู้หาให้กินอยู่ว่าซั่น
เอาด้วยความสัตย์จริงพี่น้องแต่สองโมงเช้าเด้อครับเด้อนี่แต่สองโมงเช้ายังบ่ทันได้ตึกแหพ่อผืนอยู่ อืม บ้ามีกินน้ำเบิดสี่ห้าขวดล่ะ คิดเบิ่งเอารวดนี่ เอาบ่ได้โฆษณาให้เด้อนี่คันสปอนเซอร์สิเข้าก็เข้ารวด คุณหลาวคำสวัสดีครับสวัสดีครับ คือเยนี่ บ้ามีบ่ฮู้ดอกจุดประสงค์ของเพิ่นมาลงคือเพิ่นมาเล่นน้ำคือเพิ่นมาหยังนี่ คันมาเอาปลามื้อนี้บ่ได้ตึกแท้พี่น้องบ้ามีเบิ่งแล้ว
เอาได้หลายแล้วปลาน่ะเอาตั้งหู
มื้อนี้บ่ได้ตึก อ่า ก็อาจสิเป็นมื้ออื่น จังสิได้ตึก ห้ามมาลักเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่นี่ละเออบ้านใกล้เลี้ยนเคียงสิมาลักตึกกลางคืนบ่ได้เด้จับ เอาเขามาแลกกับฝากอะไรฝากแชร์ได้พี่น้องเบิกตึกแหกันมวนๆเอาเหอะขืนกว้านพี่น้องผมเอาสิไล่จากนี้ไปหอดเที่ยงคืนเนาะครับเนาะบ่าวต่อ
แมนแมน
อืมบ่าวต่อว่าแมนว่าซั่น โอ้ย ตั้งกล้องกันยาก อืมเอาโอ้ยได้พอดีเลย อืม อืม เอา คุณหลาวค่ำเนาะครับสวัสดีครับผม เอาทารุ่นน้ำกัดมวลมวลพี่น้อง ถ้าเกาขนมตัวได้ลงนี่บ่พลาดนะ
คนเรื่องว่าถือว่าลงแต่เสาอยู่อยู่ถือว่าอยู่ห้องขึ้นอยู่
ไม่ต่อต่อ
ว่าอัน
ต่ออย่าลืมเบิ่นเด้อบ่ใส่เด้
ที่เอาแพร่เขียวแพร่อะไรมัน
เป็นได้ เป็นได้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มนตรีเอามาใส่กล่องเนี่ยอีหยังว่าจะเงึดแท้
เอียง
พี่น้องเบิ่ง ปลาสัวบ่นี่ หุ้ยขาวอีไทยพี่น้องขาวอีไทยงุ้มเอามือเป้านี่นะ
มือเปล่า
มันตายแล้ววะ
บ่
เบิ่งดูว่าไปทั่วหลายมันแม่นปลาอยู่บ่เย็น
ปลาตัวนี้ไปเจออีหยังนี่ล่ะ
โอ้ยจับปลาด้วยมือเปล่า ตัวเดียวคุ้มพี่น้องกันแนวนี่ ตัวเดียวคุ้ม จับปลาด้วยมือเปล่ามันอยู่น้ำเหอะ เก่งหลายเพิ่น มันดวงมันมีที่เดียวนี่ละเจ้าปีนี้ใส่ดวงเบิดแล้ว
ไอ้จังได๋บ่ให้ใส่เที่ยอยู่มีแต่ดวงใส่ข่อย
มีแต่ดวงใส่ข่อย
โอ้
อ่ามึงเอ้ยบัดนี้ พ่อเฒ่าพี่น้องพ่อเฒ่า
เดี๋ยวหัวเดี๋ยวไว้หัวงอกไปโคกไปโคกไปโคก
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อบ้ามีตั้งกล้องดีๆก่อนโอ้ย
เคยดีก็ดอกกระเดีย
ตั้งกล้องดีๆก่อนพี่น้องผม จังใดมันคือตั้งกล้องยากเลย
ทุกปีมันก็บ่พอเด้หาที่บ่ หาบ่เคย
เอาพ่อดวงญาติก่อนคันจะเอาไปเป็นหลานเคยเหรอเดียน
มามาแล้วกันก็ได้ ตาวันแล้วว่า
บ่ได้ มากันละมาห้างรอด
โอ้
เต้าก็มีโอ้ยบ้าต้าได้เต้าพี่น้อง
ว่าโยมหุ่นโยมหุ่นโยมหุ่นทำดังไม่หุ่นทำดังหุ่นอยู่ความดัง หาปลาดิติ
หาเตากะหาเตา หาน้ำในบ้านก็ได้
ห้วยขนุ่มไผเห็นนี่บ่ยั่งแล้ว
ไม่ใช่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวล็อกล็อกแรกแรกนี่หันแหละเดี๋ยว
งูงูอะไรเงี้ยแม่ใครมีใครมี
ตาใส่เขาตัว สายตาเพิ่น
เอาอีกบ่โดนพี่น้องผมคือถามว่าได้ตึกบ่ได้ตึกแท้ละคันบ่ได้เนี่ยไปกินเลี้ยงเมียกับป๋าเท่าละเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดท่านอยู่นี่ มื้อเลี้ยงสิมี โอ้
มีเมียดอกปลามึง
โอ้
ได้บ่ได้ก็บ่ได้เกี่ยวดอกนี่ ยังไม่ นางรำมาเต้น
โอ้ยหาหมองตั้งกล้องดีๆอยู่กับต้องเป็นไอ้นี่เว้ย
อันนี้แล้วเอาแพร่ขาวสอนเอาซะก่อน เออเพื่อเขาสอนอันนี้คุณ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เมียออกเจ้าก่อนก็ได้
เอามีละห่อนพี่น้องก็ห่อนคู่คนละผู้เข้าเจ้าลงปลาเข้าเจ้าแหงห่อนดอกอ่ะก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
นั่น
ตาเนี่ยเหรอ โอ้ยตาเสีย
หมานหมานหมานบ่ครับบ้ามีบ่ท่านได้ตึกอยู่ครับตั้งมื้อเช้าสองโมงเช้า
อาธรรม
ลงน้ำเพิ่นเนี่ย บ้ามีมันสิงกินหน้าด่างเด้บ้าวเหลิม คุณพ่อนใช่ได้ปลาหยังครับบ้ามีปลาขาวอีไทยครับ
จับมือเต้าบ่
จับมือเป้าอีกตั้งหากพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อครับเด้อมันฮ้อนพี่น้องบ่ว่าสิเป็นขี้กระเยอะบ่ว่าสิเป็นขี้มูกน้ำตาน้ำลายเขาเจ้าแห้งออกคักพุ่น มันจำเป็น ถ้าเขาบ่เอาออกเขาก็บ่ได้ตึก เรื่องด้วย บ้ามีเว้าตรงๆเด้อป๋าตั้งล้อมั่วเมาหญ้าขึ้นซอยพี่น้อง
แมนแมนแมน
อืม แม่นบ่ป๋า อันแฟนคลับทางเยอรมันถามมาบ่แม่นพ่อใหญ่ตั้งบ่ไอ้ล้อเอาหมู่มาเอาขึ้นบ่ว่าซั่น
แม่นแม่น แม่นลอกขึ้นเอามือ ไม่ยากนะ
คุณวันชัย มีห่วง เขาไปนำบ่ครับบ่ได้เอาห่วงมาครับฝีมือล้วนๆเด้อครับเด้อคุณสำเนาหมานบ่ครับไอ้มีบ่ทันหมานครับ ไอ้บุญหลายได้ปลา ก็เอาสูบ พญานาคมาสู่เลยห้วยมันยาวตัวคุณอ่าคุณบุญหลาย ห้วยมันยาวแล้วก็น้ำหลายครับ
อะไรไหนกัน
โอ้ยข่อยละใจสิขาด ฝากไลค์ฝากแชร์ได้เด้อพี่น้องเขามาเฮาสิถ่ายทอดสดกันไปฮอดประมาณสี่ทุ่มพี่น้อง สี่ทุ่มพี่น้องผมเกินว่าแบตสิเบิดนี่ตายไปจากกันเอาไข่ความจริงแล้วบุ้ยปลาเอาปลาก็เฉียดนั่น เฉียดจิกกระแสบเถอะเด้
มาเก็บเอา
ใกล้ความจริงแล้วพี่น้องผมปลาควาตัวทอสร้างก็อยู่นี่ล่ะ มึงตายบาดนี่ ขันทีมงานปลาทับได้มาเฮ็ดปานนี่ เอาเข้ามาแล้วก็ฝากได้ฝากแชร์น้ำกันนี่เด้อพี่น้องเด้อ สิไปอ้อยหนูกับท่านได้ไปดอกพี่น้องเหลืออยู่สองไม้สุดท้าย ก็สิบ่ไปซ้ำติไปอ้อยดอนผู้ตาไปแล้วล่ะเมื่อคืนเห็นโดดโด่งๆอยู่ตัวหนึ่ง
เอาหกเดือนคือเก่านะ แง่ตากับว่าตีนเลยนะ
ใส่ก็เบาต่อ
<laughs>
หนูธรรมชาติเลือดร้อยดิมีตาหนูต่อละมาปั้นพี่น้อง
ถ้าหนูธรรมชาติมันบ่บ่มันต้องคู่คู่คู่แม่ไปก้มย้อนหลังนะครับ
นุ่มตัวนี่เฮ็ดไปทั่วเว้าไปทั่วตัว หนูธรรมชาติหกเดือนกว่าสิได้ตัว
เอ๊ะกินต่างหลุงไปเห็นตะบ้ามีมาเอาหนูอยู่นี่
เว้าไว้ทั่วเด้อเจ้าควานเด้ตัวอยู่ซื่อๆขันบ่ซอยหมู่พวกนั่น แล้วเฮาได้บอกหกเดือนย้อนความไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ให้นุ่มฟุกไปปล่อยอยู่ดอนปูตาป้าเขียวพี่น้อง
ยังว่าอย่างนี้อยู่อ่ะ
เอาหนูมันเมียมันก็บ่อยากออกจากมองซ่อนละเว้าไปทั่ว ได้ตึกแท้แม่นบ่ครับบาทนี่ คือแล้วบ่าวสุธาว่าพี่น้องขวัญใจไอ้นุ่มยิ่งหนูก็ไฟบักหกเดือนน้ำกันหัวอากากอยู่นั่น บ่าวมีได้หนูไปปล่อยเหลียใจหลายพี่น้องศูนย์ว่าสั่นพี่น้อง ได้ใบให้บักสองเศร้าสิบมือเลี้ยนกันมือละขวดนะ ศูนย์ว่าบ่าวมีเอาบักหกเดือนไปปล่อย คุณประกอบไพเราะสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยเอาเกินได้เนาะมื้อเจ้าเนาะค่อยเสียค่อยเหลียเสียมื้อเช้าว่า ซุ่มนี่บ่ได้ตึกแท้มื้อนี้ซั่นค่อยเว้าอีหลีเด้ เว้ากับคุณแม่ สิเอาวิธีใดเอาเพราะว่าไอ้เกษตรน้ำมันเป็นหากอยู่ทางใต้หลายนั่นนะเฮาเห็นนี่คือว่ามันหน่อยมันบ่หน่อยเด้พี่น้อง เบิ่งหากมัน เพราะฉะนั้นแล้วว่ามีว่าบ่ได้ตึกแต่ว่าเพิ่นสามารถเฮ็ดให้ตึกได้ คุณหนุ่มเมืองชน สวัสดีครับคุณหนุ่มเมืองชน คุณวันชัยขาวผิว ผมไปหาอ้ายอยู่บ้านบ่เห็นเอ้ามามา ร้านปิดเลยหรือยังมื้อเจอกันนะครับเด้อวันจันทร์คุณวันชัยเจอกันอยู่ร้านเลยเลี้ยงลาบงัว คุณนุ่มเมืองชนคนอีสานสวัสดีครับ คุณรถไถ คุณรถไถสมเสียงบ้ามี ขัวหนูอยู่บุรีรัมย์บ่จัดไปเดี๋ยวสิขัวสู้กินเดี๋ยวสิขัวสู้กิน คุณประกอบ ก็ไฟเห็ดจี้ป่าเขาเขาดังแล้วครับดังแล้วแต่ว่าท่านมีป่าจักโตอยู่แต่สองม่วงคุณพี่น้องบ้ามีบ่ได้เว้าพื้นเด้นี่ เดี๋ยวเพิ่นสิตึกแหให้เบิ่งพร้อมกันพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกผืนพี่น้องผมหกผืนเขาสิตึกพร้อมกันให้เต็มด่างเลยพี่น้อง ให้มันหูไปว่าไผเป็นไผ บ่ตายยังยังพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยเมื่อย เฮ้ยข่อยตื่นแต่
นางโง่สิกับเมื่อยผู้ไม่เฮ็ดเวียกผู้มวยบ่
แม่งเอ้ยพี่น้อง บ้าวมีเมียหุ้มกันเบิดน้อง เออ เอาข่อยตื่นแต่ตีสามเนี่ยคุณแม่ ข่อยไปหาหนูหา นกหนูให้พี่น้องในเบื้องกันหางูดังแหน้ำก็ไผ่ให้พี่น้องในเบื้องกันข่อยเมื่อยข่อยบ่ได้นอนเท่าเยนี่ แต่ป่านนั้นแม่ออกยังย่านข่อยไปหากินโลกินเหล้าอยู่คนละเงือด
ขึ้นนัก